ก็จะมี ญาติโยมนะหลายคนนะประมาณสัก 200-300 นะไป ปลูกป่านะที่ภูหลง เทศกาลปลูกป่าก็เริ่มตั้งแต่นะวันวิสาขะที่ผ่านมานะ แล้วก็เริ่มมีการทยอยไปปลูกป่าที่ภูหลงกัน นะเป็นระยะระยะนะ อาทิตย์หน้าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะมีอีกหลายกลุ่มตามมานะในเดือนต่อๆมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจที่ควรทำนะ สำหรับ เรียกว่าชาวโลกเลยก็ว่าได้นะไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธ หรือว่า ผู้ที่อยู่ป่าหรือว่าอาศัยป่าเท่านั้น นอกจากการ ฝึกจิตนะหรือว่าการเกลา ด้านในแล้วเนี่ย การทำงานภายนอกนะ เพื่อช่วยเหลือส่วนรวมอันนี้ก็ เป็น กิจของ ชาวพุทธนะ เรียกย่อๆว่าทำจิตแล้วก็ทำกิจนะ อย่างเรามาวัดเนี่ยเรามา เจริญสติ ทำสมาธิ บำเพ็ญภาวนาอันนี้เรียกว่าทำจิต ซึ่งที่จริง เราก็ ควรทำจิตนะไม่ใช่แต่เฉพาะที่นี่นะ อยู่บ้าน หรือว่าอยู่ที่ทำงาน เจออะไรที่มากระทบไม่ถูกใจนะเช่นรถติดมีคนต่อว่า หรือเจ็บป่วยอันนี้ก็ต้องรู้จักทำจิตด้วย ก็คือทำให้ ใจเนี่ยมันสงบเย็นไม่ทุกข์ไม่ร้อน ส่วนการทำกิจนะก็คือการ แก้ไขปัญหา จัดการกับเหตุปัจจัยภายนอกรวมทั้งการทำประโยชน์ ถ้าอาจารย์พุทธทาสนะคือกล่าวว่า ชีวิตที่ดีเนี่ยคือชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ สงบเย็นเพราะทำจิตนะ ส่วนเป็นประโยชน์ก็เพราะทำกิจนะ สาระหรือนัยยะนี่เดียวกันอันเดียวกัน นะถ้าเราทำจิตดีเราก็สงบเย็น ไม่ว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะวุ่นวายแค่ไหนหรือแม้ว่า สุขภาพจะดีหรือไม่ ใจก็สงบเย็น และถ้าเราทำกิจถูกต้องนะมันก็เกิดประโยชน์นะ ต่อส่วนรวม ทั้งสองประการนี้จะว่าไปก็เป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านะ อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าจับความได้เราจะพบว่าองค์คุณ หรือที่เราพุทธคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อย่อแล้วเนี่ยเหลือแค่สองนะ ก็คือปัญญาและกรุณา ปัญญานี่ เกิดจากการทำจิตนะ ทำจิตจนกระทั่ง เห็น ความจริงเห็นสัจธรรมของกายและใจและเห็น สัจธรรมของโลก ตอนนี้พอ มีปัญญา นะ ก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวอีกต่อไป ความยึดมั่นในตัวกูก็ไม่เหลือ กิเลสครอบงำไม่ได้ใจก็แผ่กว้างเกิดกรุณาอันไม่มีประมาณ เป็นกรุณาที่มุ่งจะทำประโยชน์ เพื่อสรรพสัตว์ ไม่ได้มีประโยชน์ตนหลงเหลือ แม้แต่น้อยนะนอกจากการ ยังชีพให้อยู่ได้เป็นปกติสุขเพื่อได้ทำกิจทำการงานต่างๆพระเจ้าเนี่ยเมื่อพระองค์ ได้บรรลุธรรมนะ แล้วก็เสด็จไปโปรดสัตว์นะสั่งสอน เวไนยสัตว์ทั้งหลายแล้วเนี่ย พระองค์ก็ มีพระประสงค์นะหรือว่ามีความตั้งใจอย่างเนื้อก็คือ จะอยู่ป่านะจะประทับในป่านี้ตลอดชีวิต อันนี้พระองค์เคยสนทนากับ พราหมณ์คนหนึ่งนะชื่อชานุโสนีนะ เป็นการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องป่าทั้งนั้นเลยนะ ก็คือว่าชานุโสนีแกเป็นคนที่ กลัวป่านะ เพราะว่าป่านี่ในความรู้สึกของแกเนี่ยมันน่ากลัวมันเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย แล้วก็เลยสนทนากันว่า อยู่ป่าอย่างไรเนี่ยมันจึงจะมีประโยชน์หรืออยู่ป่าไปทำไม แล้วพระองค์ก็ เล่าว่าเนี่ยสมัยที่ พระองค์เนี่ยนะ ไปบำเพ็ญเพียรในป่าเนี่ย คือตั้งแต่สมัยนะ ที่ ออกบวชเนี่ย พระองค์ก็เคยกลัวป่านะ กลัวป่าเวลา มีเสียงสัตว์นะสัตว์ป่า ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ย แม้กระทั่งเสียงนกยูงพระองค์ก็กลัวกลัวจนขนลุกชันเลย งั้น พวกเราเนี่ยที่มาป่าแล้วกลัวป่านี่ก็ธรรมดานะ พระองค์ก็เคยประสบ แต่ว่า พระองค์ก็มีวิธีนะ ก็คือ เมื่อ มีความกลัวเกิดขึ้นก็ให้รู้ความกลัวนั้น ก็รู้ว่าเรากลัวหนอ นะความกลัวมันก็ดับไป อีกวิธีหนึ่งที่ทรงใช้คือว่า เวลาเดินจงกรมแล้วกลัวก็เดินไปเรื่อยๆจนหายกลัว จะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ นะ เรียกว่ากลัวในอิริยาบถไหนก็อยู่ในอิริยาบถนั้นจนหายกลัว นั่งแล้วกลัวก็นั่งนะจนหายกลัว อันนี้ก็รวมถึงว่ากลัวตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะจนหายกลัว เสร็จแล้วพระองค์ก็กล่าวต่อไปว่าเนี่ย ชานุสนนี้เนี่ยคงจะคิดว่าที่ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยพระองค์ก็ยังอยู่ป่านะ ประทับอยู่ในป่าเนี่ย คงเพราะคิดว่าพระองค์นี่ยังไม่ได้ปลอดจากความ โลภความโกรธความหลงนะจึงมาอยู่ป่าอันสงบสงัด นะคล้ายๆว่าอยู่ป่าเพื่อมาฝึกตนนั่นแหละ ชานุสนีอาจจะเข้าใจอย่างนั้น แต่พระองค์ก็อธิบายพระองค์เนี่ยนะพ้นทุกข์แล้ว นะ ราคะโทสะโมหะนี่ไม่อาจจะครอบงำได้ แต่ที่อยู่ป่าก็เพราะว่าและที่อยู่ป่าและตั้งใจจะอยู่ประทับอยู่ในป่าตลอดชีวิต ก็เพราะว่า ข้อแรกเนี่ยนะ ทรงประทับในป่าที่สงบสงัดแล้วเนี่ย มันเป็นความสุขในปัจจุบัน เรียกว่าทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมวิหารนะ ก็คือว่าเป็นสุขในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมสุขวิหารเป็นสุขในปัจจุบัน ประการที่สองคือ เพื่อเป็นแบบอย่างนะ ให้กับอนุชนรุ่นหลังจะได้ เจริญรอยตาม อนุชนรุ่นหลังนี้ก็โดยเฉพาะพระสงฆ์นะไม่ว่าจะ ภิกษุหรือภิกษุณีเนี่ย ในเรื่องการอยู่ป่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะ อำนวยประโยชน์นะ ในเรื่องของการ บำเพ็ญภาวนาได้เป็นอย่างดี ช่วยการทำกิจเนี่ย เจริญงอกงาม แต่สมัยนี้เนี่ยจะทำจิตเพียงแค่อยู่ในป่าคงไม่พอนะ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใครมาทำลายป่านะ มีแต่ จะใช้ประโยชน์จากป่าในลักษณะอื่นนะเช่นเก็บผลไม้เก็บยา สมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราไม่มีเทคโนโลยีมากที่จะทำลายป่าได้ มีแค่ขวานมีแค่เลื่อยเนี่ย สมัยก่อนป่านี่มันก็ เป็นร้อยร้อยล้านไร่เนี่ย ทำยังไงก็ ไม่สามารถทำให้ป่าหดหายได้มาก แต่เดี๋ยวนี้คนเรามีความสามารถในการทำลายป่าได้สูงมาก ป่า การทำลายป่านี่กลายเป็นปัญหาสำคัญ นะของคนยุคปัจจุบันป่ามันหดหายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเพียงแค่อาศัยป่าเพื่อทำจิต นะมันไม่พอนะ มันก็มีการทำกิจเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างนึงคือการอนุรักษ์ป่า แล้วก็การฟื้นฟูป่าขึ้นมา อันนี้มันเป็นกิจใหม่นะของชาวพุทธก็ว่าได้นะ แต่ก่อนก็มีแต่ สิกขาบทหรือวินัยนะว่าห้าม พระเนี่ยไป พรากภูตคามก็คือว่าทำลายของเขียว เช่นตัดต้นไม้ นะหรือว่า ไปตัดกิ่งไม้เนี่ย ก็เท่านั้นแหละนะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเรามนุษย์เราทำได้มากกว่านั้นทำลายได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การ รักษาป่าการฟื้นฟูป่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ในด้านหนึ่งก็ เพื่อประโยชน์ของคนรุ่นหลัง ในด้านหนึ่งก็เพื่อประโยชน์ปัจจุบันด้วย นะประโยชน์อย่างไรนะ มีป่าเนี่ยนะมันก็ทำให้มีน้ำมีอาหาร นะมีปัจจัยสี่ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ปัจจัยสี่ของคนเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังต้องอาศัยธรรมชาติโดยเฉพาะป่า ถึงแม้ทุกวันนี้จะมีการสังเคราะห์นะ มีพลาสติกนะมาแทนไม้ นะแต่ว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ยวัตถุดิบนะที่จะทำพลาสติกมันก็มาจากธรรมชาติ นะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับป่าโดยตรง ก็ตามแต่ก็เกี่ยวข้องโดยอ้อม ความสำคัญเนี่ยนะของป่าเนี่ยนะโดยเฉพาะการให้น้ำการให้อากาศนี่สำคัญนะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอาตมาไป สัมมนาที่ประเทศนอร์เวย์ ผู้จัดสัมมนาเนี่ยคือรัฐบาลนอร์เวย์นะ โดยกระทรวงภูมิอากาศและ สิ่งแวดล้อมนะก็มีกระทรวงนี้เลยนะ ทั้งที่นอร์เวย์เป็นประเทศเล็กเนี่ย คน5 ล้านคนแต่เขารู้สึกว่าเรื่องภูมิอากาศโลกเป็นเรื่องสำคัญ นะจะต้องมีกระทรวงที่ทำ หน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะ ในขณะที่อเมริกาเป็นประเทศใหญ่เนี่ยตอนนี้ไม่สนใจแล้วเรื่องโลกร้อนแต่นอร์เวย์นี่ก็สนใจ แล้วเขาก็ร่วมกับ หน่วยงานพัฒนาของสหประชาชาติ UNDP เนี่ย นะจัด สัมมนา เขาเน้นเจาะจงเลยนะ ผู้นำศาสนา เพราะวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้มาช่วยกัน รักษาป่าฝนนะหรือ Rain Forest เนี่ย ป่าฝนตอนนี้มันกำลังถูกคุกคามมากนะ ปีหนึ่งเนี่ยหดหายไป พื้นที่มหาศาลนะเท่ากับประเทศออสเตรีย ประเทศออสเตรียมันก็ใหญ่นะ หายไปทุกปีทุกปีนะพื้นที่นะพื้นที่ป่าขนาดเท่าออสเตรียหายไปทุกปีทุกปีเพราะการทำลายป่า เพื่อทำพื้นที่เกษตรเพื่อปลูกธัญพืชเช่นข้าวโพดนะหรือว่าถั่วเหลือง หรือว่าปาล์มเนี่ย อันนี้เขาเห็นว่ามันเป็น ปัญหาระดับโลกซึ่งต่อไปทำให้ ปัญหาโลกร้อนนี่ลุกลามมากขึ้น เขาก็เลยจัดประชุมนะอาตมาก็ได้รับนิมนต์ไปด้วย ก็ได้ไปฟังการบรรยายนะของ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะ เป็นคนในลาตินอเมริกาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องป่าอเมซอน เขาเคยได้ยินนะคนเฒ่าคนแก่หรือว่า ชนพื้นเมืองบอกว่ามีป่าก็มีฝน เขาก็ไม่แน่ใจว่ามันจริงหรือเปล่านะจนกระทั่งเขาศึกษาเนี่ยศึกษามาเป็น10 ปีนะ แล้วก็ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็บนฟ้าเนี่ยใช้เครื่องบิน แล้วก็เขาก็พบในที่สุดว่า สิ่งที่พูดกันมานานว่าป่าเนี่ยมีป่าทำให้มีฝนเนี่ยนะมันจริง แต่ก่อนก็พูดแต่ไม่มีหลักฐานนะก็พูดแต่เพียงว่าความชื้น ในป่ามันเรียกฝนมานะ แต่ว่า มันไม่มีคำอธิบายที่ดีไปกว่านั้น แล้วก็พบว่าโอ้ใช่เลยนะ คือ ป่าเนี่ยนะ คือเวลาฝนนี่มันจะตกมาได้เนี่ยมันต้องเกาะกับพวกฝุ่นละออง ฝุ่นละอองที่อยู่บนฟ้าในอากาศ ไม่งั้นเนี่ยละอองน้ำเนี่ยมันตกมาเป็นเม็ดฝนไม่ได้ แต่คราวนี้เหนือป่าเนี่ยนะ เหนือป่าอเมซอนเนี่ยมันไม่มีฝุ่นเลย แล้วฝนตกได้ยังไงก็เขาก็พบว่าป่าเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันปล่อยพวกก๊าซต่างๆรวมทั้งกลิ่นนะกลิ่นของดอกไม้เนี่ยมันก็มี พวก สารเล็กๆน้อยๆเนี่ยลอยฟุ้งอยู่เหนือป่าไอ้พวกนี้แหละ เป็นตัวที่ทำให้ละอองน้ำมาเกาะ แล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะ เขาเรียกว่าฝุ่นมหัศจรรย์นะ Pixie Dust นะฝุ่นมหัศจรรย์ มันทำให้ฝนตกมาเรื่อยๆนะ ในป่าอเมซอนแล้วก็ในป่าทั้งหลาย และที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งคือเขาพบว่า ป่าเนี่ยนะ มันทำให้เกิด แม่น้ำนะ ไม่ใช่แม่น้ำ บนดินอย่างเดียวนะ มันมีแม่น้ำบนฟ้าด้วยเรียกว่าแม่น้ำลอยฟ้า Flying River เขาวิจัยจนพบว่าเนี่ยมันจะมี ละอองน้ำเนี่ยจับละอองน้ำนี่ เป็นสายเลยนะอยู่เหนือป่าแล้วก็เคลื่อนไป ตามที่ต่างๆที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้น น้ำนี่ละอองน้ำนี่มันหนามากนะจนกระทั่งเขาเรียกเป็นแม่น้ำได้ที่มันอยู่บนฟ้านะ มีป่าเนี่ยมันทำให้เกิดความชุ่มชื้น ทั้งเกิดฝนในแนวดิ่งแล้วก็เกิดความชุ่มชื้นในแนวราบเนี่ย อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าป่านี่มันทำให้เกิดทรัพยากรต่างๆมากมาย นะและที่สำคัญคือป่านี่มันตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ก็บอกว่าเนี่ยถ้าป่าเนี่ยนะ ถ้าหยุดยั้งการทำลายป่าเสียแต่วันนี้แล้วก็ทำให้ป่า ที่เสื่อมโทรมมันดีขึ้นนะ ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันทำให้เกิดโลกร้อนเนี่ย มันจะหายไปทันทีเลยนะ 30% 30% เพราะว่า ต้นไม้เนี่ยถ้าเราเผามันนะมันก็เกิดก๊าซถ้าเราหยุดเผาเนี่ย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ลดลง และต้นไม้เนี่ยมันดูดคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเปลี่ยนเป็นออกซิเจนด้วย นะ ทุกวันนี้ก็มีปัญหาว่าเนี่ยเราจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างไร นะคิดเทคโนโลยีต่างๆมากมายแม้กระทั่ง นะการเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย นะแล้วก็เอาไปปล่อย ใน นอกโลกนะคิดกันถึงขนาดนั้นนะ แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือการ รักษาป่าและการปลูกป่า นะซึ่งมันจะเป็นการช่วยโลกได้มาก การอนุรักษ์ป่าเนี่ยนะ หรือการฟื้นฟูป่าเนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วนะว่ามันเป็นหน้าที่ ของชาวโลกและโดยเฉพาะชาวพุทธ นะเพราะว่าชาวพุทธนี่เราเป็นหนี้บุญคุณป่ามาก มีป่าเนี่ยนะจึงมีพุทธศาสนา หรือพุทธศาสนาจึง ยั่งยืนตกทอดไปจนถึงเราทุกวันนี้ได้ พระพุทธเจ้านี่ประสูติก็ใต้ต้นไม้ตรัสรู้เนี่ย ก็ใต้ต้นไม้ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น ตอนที่พระเจ้าเนี่ยประทับอยู่ใต้ต้นโพเนี่ย เพื่อจะ บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งตรัสรู้ ในวันวิสาขบูชาเนี่ย15 ค่ำเดือน 6เนี่ย พระองค์เลือกตรงนั้นเพราะมันเป็นที่ที่ มีธรรมชาติร่มรื่น พระองค์ ตรัสนะกับพระ สาวกในภายหลังว่าพอเห็นตรงนั้นเนี่ยนะตรงริมฝั่งแม่น้ำนรัญชลาเนี่ย พระองค์ก็พบว่าเนี่ยสถานที่นี้เป็นที่รมณี มีไพรสนร่มรื่นน่าชื่นบานนะ มีแม่น้ำไหลผ่านนะ น้ำไหลเย็นนะน่าชื่นใจ นะมีฝั่งน้ำมีท่าน้ำ นะมีโคจรคาม แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าเนี่ยสถานที่นี้เป็นที่รมณีหนอ เหมาะกับการบำเพ็ญเพียร และพระองค์ก็เลยปลงใจว่าเนี่ย ก็จะขอทำความเพียรตรงนี้แหละ แล้วก็ประทับใต้ต้นโพ แล้วก็บรรลุธรรมในคืนนั้นเลยก่อนสว่าง เพราะนั้นเนี่ยการบรรลุธรรมพระเจ้าเนี่ยธรรมชาติความร่มรื่น นะสถานที่รมณีเนี่ยนะจึงมีความสำคัญ นะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยถึงกับ พูดว่าเนี่ย ที่รมณีเนี่ยคือที่เริ่มต้นของพุทธศาสนา แล้วก็ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็อย่างที่บอกนะพระองค์ก็ตั้งใจว่าจะประทับอยู่ในป่าตลอดชีวิตก็ใช้ป่านี่แหละนะเป็นที่สอนธรรมทำให้เกิดพระอรหันต์มากมาย หลายท่านนะเข้าไปในป่าแล้วก็เกิดความสงบ รู้สึกร่มเย็นนะเกิดความสุขอยากจะบำเพ็ญภาวนา กำจัดอวิชชาให้หมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ป่านี่มันมีประโยชน์นะทั้งกับร่างกายของเรานะน้ำอาหารอากาศ แล้วก็มีประโยชน์ต่อจิตใจโดยเฉพาะชาวพุทธนะ ซึ่งได้ประโยชน์จากป่าโดยอ้อม แล้วก็โดยตรงนะโดยอ้อมก็เช่น นะที่ ได้รับรู้ธรรมะจากผู้เจ้า นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตหรือว่าได้ รับฟังธรรมะจากพระสงฆ์สาวกตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็เกิดศรัทธานำมาปรับปรุงพัฒนาชีวิตจิตใจให้มีความสุข คลายจากความทุกข์อันนี้เรียกว่า ได้ประโยชน์โดยอ้อมนะ ได้ประโยชน์โดยตรงก็คือเนี่ยมาเข้ามาในป่าแล้วก็บำเพ็ญภาวนาอย่างพวกเราเนี่ย นะเป็นประโยชน์ต่อจิตใจโดยตรงนะ เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าป่าเนี่ยจะไม่ใช่ของเรา นะจะเป็นของใครก็แล้วแต่นะ ก็ควรรักษาเอาไว้ นะ และนี่ก็เป็นหน้าที่ของเรียกว่าทุกศาสนาก็ว่าได้ อย่างการไปประชุมที่นอร์เวย์นี่นะเขาก็ เจาะจงนะ เรื่องป่าฝนในเขตอเมซอน แล้วก็ใน ประเทศแอฟริกาเนี่ย เพิ่งรู้นะไปที่นั่นถึงรู้ว่าแอฟริกาเนี่ยมันมีป่าฝนใหญ่ที่สุดในโลกเป็นอันดับ2รองจากอเมซอน เวลาเรานึกถึงแอฟริกาเราก็นึกถึงทะเลทรายหรือไม่ก็ทุ่งหญ้าสวรรณา แต่ที่จริงมีป่าฝนที่ใหญ่มากเลยนะอยู่ในคองโกเนี่ย อันดับ2รองจากอเมซอนนะอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีป่าฝนเยอะนะ ก็ยังถือว่าเล็กน้อยนะเมื่อเทียบกับคองโก พม่าเนี่ยก็มีป่าเยอะ นะแต่ก็ยังเล็กน้อยนะ แล้วก็ผู้นำศาสนาโดยเฉพาะในประเทศเหล่านั้นอเมซอนคองโกเนี่ยศาสนาคริสต์ นะ แล้วก็แม้กระทั่งชนพื้นเมืองเนี่ยที่อยู่อาศัยป่าเนี่ย ก็ มาระดมความคิดนะแล้วก็มาสร้างเป็นเครือข่าย นะเพื่อที่จะ ช่วยกันรักษาป่า ชาวพุทธก็มาร่วมในการสัมมนานี้บ้างนะแต่ไม่มากเพราะว่า อย่างที่บอกนะ ป่าฝนที่มันเป็นหัวใจสำคัญเนี่ย ของภูมิอากาศระดับโลกเนี่ย มันมีอยู่2ที่นะ3ที่อเมซอนนะลาตินอเมริกา แล้วก็ แอฟริกา แล้วก็อินโดนีเซียนะ แต่ถึงแม้เมืองไทยเราจะมีป่าฝนไม่มากนะหรือว่า ยังในสัดส่วนที่น้อยเมื่อเทียบกับระดับโลกนะแต่ว่า มันก็มีความสำคัญนะ ความสำคัญต่อชีวิตของผู้คนไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือไม่พุทธนะ ไม่ว่าจะเห็นถึงประโยชน์ของมันหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าการช่วยกันรักษาป่าฝน นะทั้งในเมืองไทยหรือว่าในที่ต่างๆเนี่ย อันนี้เป็นการทำกิจที่สำคัญนะ ที่เราต้อง ระดมกำลังช่วยกัน อย่าไปนึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวที่จริงมันใกล้ตัวมาก เรื่องโลกร้อนเนี่ยถึงแม้ว่าภัยมันยังเห็นไม่ชัดนะแต่มันก็แสดงตัวให้เรา รับรู้ได้ ฤดูที่แปรปรวน นะฝนที่ ตกผิดต้องไม่ตกต้องตามฤดูกาลความแห้งแล้ง นะโรคระบาดนะที่เดี๋ยวนี้มีโรคใหม่ๆเกิดขึ้น ไอ้พวกนี้แต่ก่อนมันถูกเก็บไว้ในป่านะมันไม่ออกมาเพ่นพ่านนะ แต่พอทำลายป่าแล้วโรคพวกนี้มันก็ออกมาอาละวาด นะเหมือนกับที่เขาเรียกผีป่าเนี่ยพอทำลายป่าผีป่ามันก็ เข้ามาสู่เมืองเนี่ย อันนี้เป็นสำนวนคนโบราณนะ แต่ที่จริงก็ มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยนะ นอกจากการทำจิตนะ ฝึกจิตของเราให้สงบร่มเย็นแล้วนี่ก็ต้องช่วยกันทำให้ โลกเนี่ยมันร่มเย็นนะด้วยต้นไม้ด้วย โลกร่มเย็นด้วยต้นไม้นะส่วนใจก็ ร่มเย็นด้วยธรรมะ และธรรมะกับต้นไม้หรือป่านี่มันก็เป็นเกลือกันนะ อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดว่าเนี่ย ธรรมะเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้หนีห่างไปจากธรรมชาตินะธรรมะคือตัวธรรมชาตินั่นเอง นะไม่ได้หนีห่างไปจากธรรมชาติเลย นะถ้าเรารู้จักสังเกตธรรมชาติเราก็ จะเห็นธรรมแล้วก็บรรลุธรรมได้ เอาล่ะเช้านี้ก็พูด